ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ดี แอล พี ดับเบิลยู อุบล นิวส์ ภารกิจสำคัญนอกเหนือการปฏิบัติงาน วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกา นายจวันสุนันท์กิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นางธนิตาเวรุวนาธร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมตรวจจัดระเบียบสังคม พร้อมชุดตรวจปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมจังหวัดอุบลราชธานี ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน สาม แห่ง พบมีสถานประกอบกิจการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่ง แห่ง
วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้ นางสาวนิสากรจินารัตน์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ณ มณฑลพิธีทุ่งศรีเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปด นาฬิกา มอบหมายให้ นางธนิตาเวรุวนาธร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงาน ด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการอบรมผ่านวิดีทัศน์ทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ระบบ Zoom Meeting
ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายจวันสุนันท์กิ่งเพชร ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ ห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสุพิมิตรเปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมผ่านวิดีทัศน์ทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ระบบเว็บเอ็กซ์
วันที่ แปดถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้ นางสาวนิสากรจินารัตน์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมอบรมโครงการเสริมสร้างบุคลากรภาครัฐ เพื่อเป็นที่ปรึกษามาตรฐานแรงงานไทย โดยมีนางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานผ่านวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ระบบ Zoom Meeting
เวลา สิบนาฬิกามอบหมายให้นางสาวนวลจันทร์ทุ่งมนนักวิชาการแรงงานชำนาญการและคณะเจ้าหน้าที่พร้อมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน อุตสาหกรรมจังหวัดสาธารณสุขและองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงสามสิบ ร่วมประเมินเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามมาตรการการป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal ณ โรงน้ำแข็งไทเกอร์ สาขาม่วงสามสิบ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี
เวลา สิบห้า นาฬิกา มอบหมายให้ นางฐานิตาเวรุวนาธร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวราตรีแก้วสอน เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา ล่ามเพื่อการสื่อสาร เข้าตรวจแรงงานนอกระบบแก่กลุ่มเย็บผ้าจำนวน สี่สิบหก ราย ณ บ้านหนองยาว ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี
วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้นางธีรดาศรีนุเสน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว บูรณาการร่วมกับหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยมีนายสมเจตเต็งมงคล ปลัดจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงเรียนบ้านตุหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลกาบิน อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี
ฝากติดตาม Facebook YouTube และ ไลน์ Official ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ตามที่ปรากฏบนหน้าจอเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า ห้า สี่ ห้า เก้า กรณีต้องการติดต่อด้วยตนเอง สามารถเดินทางมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ